สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูทีมที่เป็นทีม combo มีทุกสถานะนะครับ ก็คือเกมนี้มันจะมีทั้งหมด สี่ สถานะนะครับ ก็จะมี stun แล้วก็แช่แข็งครับทำให้กลายเป็นหิน แล้วก็สถานะใบ้นะครับผมก็คือ สี่ สถานะนี้จะส่งผลให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นแบบครบๆทุกสถานะนะครับผมคือจะควบคุมฝั่งตรงข้ามให้ไม่ได้ขยับนั่นเองนะครับผมมันจะมีตัวละครหลักๆอยู่ สี่ ตัวครับ ก็คือสาย stun จะเป็นโดฟามิงโกครับนี่แล้วก็สายแช่แข็ง จะเป็นคุซันนะครับผม แล้วก็ทำให้เป็นหินก็จะเป็นซิลเวอร์เลลี่ครับตัวละครใหม่ล่าสุดโอกาสคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า ผมก็เลยอัพ สิบ ดาวเพื่อที่จะไปยืนเป็นตำแหน่งแรกนะครับ ให้เลือดมันลดครึ่งนึง มันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นหินนั่นเอง แล้วก็ตัวที่เป็นสถานะใบ้ครับ มันโกฟินิกอมตะครับ ซึ่งตัวนี้ได้รับการ buff มาใหม่นะครับผมโดย skill หนึ่ง ปกติตอนแรกจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอกาสที่จะติดสถานะใบ้สองรอบนะครับผม ซึ่งเยอะมากๆนะครับทุกคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมก็จะพาทุกคนมาดูกันครับผมว่าถ้าเราเล่นสายควบคุมแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามจะได้ขยับหรือเปล่า อันนี้ตัว damage ครับ ผมยกให้เป็นตัวของซาโบนะครับผม หรือเพื่อนๆทุกคนอาจจะปั้นเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับผม ที่เป็นตัว damage สักหนึ่งตัว อาจจะเป็นซาโบเหมือนผมก็ได้ อาจจะเป็นลูฟี่เกียร์สี่ครับ ที่จะปิดเกมเร็วๆนะ หมายถึงตัวแรงๆต้นเกมนะครับ หรือจะใส่โดฟามิงโกอีกตัวหนึ่งไปคู่กันก็ได้นะครับผม เพราะว่าเซตที่เราเล่นนั้นจะเป็นปล่อย skill นะครับผม โดยจะมีไอตัวของชัปเปอร์ตัวหนึ่งที่ผมจะใส่เป็นแหวน speed ไปคอยเร่ง speed แบบให้เพื่อนๆในทีมของเรานั้นปล่อย skill เร็วขึ้นครับ มันโก้เราก็ใส่เป็นของนี่ปล่อย skill รอบแรกนะครับผมหินยังอัพไม่เต็มเลยนะครับทุกคนได้ speed แค่ ห้าสิบห้า เองครับผม แต่ก็สามารถที่จะเร็วแล้วแหละ เพราะว่าเรามีตัวของชอปเปอร์คอย support ไปด้วยนะครับผม แล้วก็เลลี่ครับ เลลี่ผมก็ใส่เป็น skill รอบแรกไว้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ตรงสายเลยนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าผมไม่อยากใส่แบบทำให้มันอึดขึ้นนะครับทุกคน แค่ใส่ไปปล่อย skill รอบแรกเพื่อที่จะให้แบบฝั่งตรงข้ามรับ damage เยอะขึ้น เผื่อว่าแบบรอบแรกซาโบผลผมอะพ่นไม่ตายนะครับผม เลลี่มันก็จะทำการปล่อย skill ต่อจากซาโบแหละ เพราะว่า speed มันสุดท้ายเลยนะครับผม ได้แค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า เพราะว่ามันสิบดาวเนาะ ก็คือสมมติซาโบเราเก็บไม่ตายอะ เลลี่เรายังไม่ตายได้ปล่อย skill ครับ มันก็ยังมีโอกาสที่จะแบบเพิ่ม mana ให้เพื่อนหนึ่งหลอดนะครับผม ก็คือแค่หนึ่งตัวนะ แล้วก็ทำให้เพื่อนเรานั้นตีแบบแรงขึ้นนะครับผม กับตัวละครสี่ตัวที่โดน skill ของเลลี่ ก็จะรับ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือเอามาเผื่อไว้เฉยๆนะครับทุกคน แล้วก็ตัวของคุซันก็เป็นปล่อย skill รอบแรกครับผมนี่ Magic Sword หมดเลยนะครับผม ก็เป็นการแบบปล่อย skill รอบแรกล้วนๆครับ damage ก็อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราเน้นไปที่ปล่อย skill นะครับผมโดฟามิงโก้ผมก็ใส่เป็นปล่อย skill รอบแรกนะครับ ก็คือจะเน้นแบบควบคุมฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดครับ แม้กระทั่งตัวของซาโบครับทุกคน ผมก็ยังใส่เป็นปล่อย skill รอบแรกครับ ก็คือแหวน damage ที่แรงที่สุดในเกมนั่นเองนะครับผม เรากะจะแบบให้ทุกตัวปล่อย skill นะครับผม มีควบคุม stun บ้าง มีใบ้บ้าง มีทำให้เป็นหิน มีแช่แข็งอย่างนี้นะครับผม ถึงแม้ว่าควบคุมสถานะเหล่านั้นติดหรือไม่ติด ซาโบเราได้ stack นะครับทุกคนทำการพ่นเข้าไปก็น่าจะหายเหมือนเดิมนะครับผมทำให้ทีมรวมๆของผมนะครับเป็น หก ตัวนี้ที่ยืนอยู่หน้าเลยนะครับผมมันโก้ฟินิกอมตะครับเอามาใบชอปเปอร์ครับเอามาเร่ง speed ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนมันปล่อย skill มันจะมีโล่ดูดซับความเสียหายด้วย เพราะว่าทีมเราค่อนข้างที่จะบางนะครับผมไม่มีตัวที่แบบยืนได้นานๆเลยเหมือนจะมีคุซันตัวเดียวที่สามารถทนแบบทน damage ทนตีนทนทุกสถานะได้ เพราะว่าคุซันเป็นตัวที่ไม่โดนสถานะนะครับมันต้านทานสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ไม่โดนใบไม่โดน stun ไม่โดนแช่แข็งและก็ไม่โดนเป็นหินนะครับผมสำหรับตัวของคุซันนะซิลเวอร์เลลี่ครับผมก็ใส่เป็นปล่อย skill รอบแรกเราเอาให้มันไปตายนะครับคุซันก็ใส่ปล่อย skill รอบแรกเอาไปแช่แข็งมีฮิวเลือดนะครับผมเดอะฟามิงโก้ก็ skill รอบแรกครับเอาไป stun แถมยังมีคุณสมบัติเพื่อนปล่อย skill ก็สามารถตีได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งมีโอกาส stun อีกนะครับผมปิดท้ายด้วยตัวของซาโบครับตัวละคร damage ที่เราเอาจะมาเล่นครับใส่เป็น skill รอบแรกเหมือนกัน ก็คือเพื่อนๆปล่อย skill ครับซาโบมันจะเก็บ stack แรงขึ้นนะครับทุกคนก็พ่นทีนี้น่าจะมีหายนะครับส่วน damage ตัวอื่นๆครับทุกคนก็อาจจะนำไปประยุกต์ใช้โดยที่ไม่ต้องเป็นซาโบเหมือนผมนะครับก็อย่างที่แจ้งว่าซาโบนี้เป็นตัวที่มันแบบเก็บ stack ด้วยเพื่อนผมแบบเพื่อนในทีมมันปล่อย skill ด้วยนะครับผมเลยเลือกที่จะเป็นตัวของซาโบครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นมันก็ได้นะอาจจะเป็นตัวละครอื่นที่ skill โดนทุกตัวอาจจะเป็นลูฟี่เกียร์สี่ครับที่จะคอยเก็บ skill แบบต้นเกมแรงครับผมหรือใครอาจจะใส่แครอทเข้าไปแทนตัวละครอย่างชอปเปอร์ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็มีคุณสมบัติเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนเหมือนกันตัวละครเหล่านี้ก็สามารถอัดมาเป็นตัว damage ได้แล้วแต่ใครจะชอบนะครับผมหรือบางคนอาจจะเน้นไปที่ตัวของมันโก้นะครับให้ damage มันเยอะๆเลยก็คือบินไปด้วยแอบใบไม่ติดก็เป็น damage ไปด้วยอย่างนี้นะผมอัดเน้นๆให้กับคู่ซันอะไรก็ว่าไปเนาะแต่วันนี้ก็ ซาโบโดดๆเด่นๆครับมาดูเรื่องฮาคิครับจะให้จะพาชมแค่ฮาคิของซาโบนะครับทุกคนเพราะว่าทุกตัวนั้นก็ใส่เป็น speed บวกกับ damage เล็กน้อยครับส่วนซาโบครับผมอันนี้ก็ ผมจะใส่ damage ให้มันเยอะที่สุดครับผมเดี๋ยวอันนี้ก็ใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเสี่ยงดวงไปเลยครับจะไม่โดนแบบเพราะว่าผมจะเล่นเนี่ยให้มันปล่อย skill ในรอบแรกครับผมน่าจะไม่โดน stun เพราะว่าเราเล่นเป็นสาย speed ด้วยนะครับทีมเราก็ฮาคิอันที่หนึ่งผมก็ใส่ speed ไว้ครับอันนี้คือตัว damage หลักของเรานะอันที่สามก็ใส่เป็นรีเลือดนิดนึงครับเผื่อว่ามีเพื่อนหิวเลือดหรือเราจะใส่เป็นการเผากันขี้อะไรต่างๆก็ได้นะครับทุกคนฮาคิที่สองก็ไม่ค่อยจะสำคัญสักเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าทีมเราจะเจอเนาะส่วนอันที่สามผมใส่เป็น damage ครับใครที่เล่นระยะยาวผมใส่แนะนำให้ใส่เป็นลบ buff เนาะโอกาสที่จะลบ buff นะครับแต่ว่าผมจะเล่นเป็นเกมสั้นๆนะครับผมฮาคิที่สี่ก็เป็นพลังโจมตีครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานสถานะส่วนอันที่ห้าผมจะใส่เป็นฮาคิอันแรกนะครับก็คือเมื่อติดคีอ่ะมันจะดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซาโบมันไม่คีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่คีอ่ะมันจะตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเป็นฮาคิที่น่าเหยียบจับเอามาใช้สำหรับซาโบมันจะพ่นแรงขึ้นไปอีกนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับทีมแบบปล่อย skill แบบเน้นๆรอบแรกของผมนะครับผมมันจะน่าเล่นหรือว่าแบบจบข่าวนะครับผมจะดีหรือว่าไม่ดีนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนไปรับชมพร้อมกันนะครับผมเวลาที่มันเข้าไปสู้มันจะดีจริงๆหรือเปล่านะครับผมไปรับชมพร้อมกันเลยครับมาครับผมทีมแรกที่เราจะไปสู้ครับสิบล้านนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าทีมควบคุมผมจะเป็นยังไงครับมาถึงเราได้เปิดก่อนบอกว่าเนี่ย ชัปเปอร์เราทำหน้าที่ครับเรียบร้อยมันโก้ผมครับกระโดดไม้ไปครับผมปาบปาบติดกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ติดสี่ตัวครับทุกคนต่อไปคูซันทำหน้าที่ต่อครับแช่แข็งติดสองตัวครับ โดฟามิงโก้ stun ต่อไหม โอ้โหมองไม่ทันเลยครับ stun ติดไหมซาโบแล้วก็เก็บสามไปแล้วนะครับทุกคนก็คือเพื่อนปล่อย skill ซาโบก็แรงด้วยนะครับติดลด mana พอดีครับ มันกลัวเขาบินกลับคืนมาโอ้โหหนึ่ง สองติดสองตัวครับสามตัวนี่ว่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นกฟินิกซ์อมตะมันก็โกงมากนะครับทุกคนเหมาะที่จะปั้นมาเป็นตัวเปิดของทีมเลยนะซึ่งแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้แบบผมว่ามันเถื่อนมากเลยนะครับผมทำให้อีกฝั่งนั้นปล่อย skill ไม่ได้สองรอบเลยนะครับผมแม่งอย่างเจ๋งเลยครับนี่ดู สถานะใช่ไอกลายเป็นหินเราก็มาครับเพราะว่าเลลี่เราเลื่อนรถนะครับ โดฟาเกาไปโดฟามิงโก้เขาไม่ได้ขยับครับทุกคนต่อให้เป็น damage หนึ่งล้านก็ไม่ได้ตีทีมเราอะครับผมทีมเราก็ชนะมาได้นะครับผมเฮ้ยฟินิกซ์อมตะผมบอก buff มาใหม่ต้องขอกระโดดซ้ำเข้าไปหน่อยซ้ำศพมาครับโอ้โหตายไปหมดแล้วอะครับผมแต่ขอบินหน่อยครับ mana มันเต็มแล้วนั่นเองก็เดี๋ยวไปเจอทีมที่สองต่อครับทุกคนสิบเอ็ดล้านเขามีลูฟี่ด้วยนะครับผมมาดูว่าลูฟี่ซาโบไอโดฟามิงโกตัว damage หลักๆเลยนะครับมาดูว่าเขาจะได้ขยับหรือเปล่าเขาก็มี skill รอบแรกทั้งคู่นะครับซาโบกับโดฟา มาถึงก็นกฟินิกซ์อมตะแล้วครับผมมันก็โดดใบไปก่อนครับปั๊บปั๊บสามตัวครับที่ติดคุซันทำหน้าที่ต่อครับแช่แข็ง โดฟาเกาแล้วก็ปล่อย skill สุ่ม stun ไปต่อครับ เฮ้ยลูฟี่เขาหลุดนี่ว่ะเมื่อกี้ซาโบเราไม่ได้พ่นครับเพราะว่าติดที่ไออุซบเขาเลื่อนรถก็เลยโดนลด mana ไปนะครับลูฟี่เขาปล่อยไปจังหวะนี้ปั๊บปั๊บปั๊บโดนสามตัวครับ เรียบร้อยครับผมเกิดมาซาโบตอนนี้ mana เต็มครับบวก stack เพื่อนโหตอนนี้พ่นพ่นรอบแรกกับรอบนี้ความแรงเท่ากันนะครับซาโบเพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้ปล่อย skill เพิ่มเลยถ้าไม่โดนตัด mana น่าจะจบตั้งแต่รอบแรกครับทุกคนนี่ดูพ่นทีเดียวหายครับถึงแม้ว่าเราควบคุมเขาไม่ติดอ่ะเราก็ยังมี damage อย่างซาโบรองรับอยู่นะครับทุกคนในหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโหอย่างแรง อ๋อเดี๋ยวมาลองทีมนี้บ้างครับทุกคนเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแต่เขาเคยเข้าทัวร์นาเมนต์สามสามข้ามเซิร์ฟมานะครับเขามีรูปไอคอนด้วยสิบเอ็ดล้านลูฟี่หนึ่งตัวโดฟามิงโก้สองตัวครับแครอทชัปเปอร์ แล้วก็คุซันครับตัวหลักๆก็คือคุซันเขาอ่ะจะไม่โดนอะไรจากเราอยู่แล้วนะครับผมดูมันก็โดดใบไปครับ นกฟินิกซ์อมตะผมเปิดไปก่อนครับตอนนี้ติดกี่ตัวสองตัวเองหรือแช่แข็งติดไหมติดอีกสองอยู่ครับ stun ล่ะ stun เข้าให้ติดไหมโอ้โหพ่นไปพ่นไม่ตายครับเลือดเขาเยอะจัดแถมมีโล่ด้วยครับทุกคนแต่ติดไม่อยู่ติดไม่อยู่สองตัวครับโดฟาตัวนั้นติดเป็นหินไปอีกสามอะครับทุกคน ถ้าคุซันไม่มีต้านสถานะนะติดยกใต้เฮียครับผมว่ายังไงครับจะได้ขยับหรือเปล่าตอนนี้เป็นหินสามครับได้ขยับแค่คุซันครับผมเก็บตกไปแล้วครับผมเกาไปครับชอปเปอร์เรามาเปิดโล่ให้เพราะว่าทีมเรามันเปราะบางนะครับ ยิงซาโบขอพ่นหน่อยครับเอ๋ยมันก็ มันก็พ่นไปก่อนจิ้มครับยังไงครับ เรือเทาสั้นยิงมาครับผมจะเป็นหน้าที่ของซาโบผมหรือเปล่าใครก่อนวะโดฟาก่อนครับโอ้โหซาโบพ่นปิด ท้ายไปเกือบไม่ได้พ่นครับเหลือสองตัว นิดเดียวครับทุกคนเกือบไม่ได้พ่นเลยหืมจัดว่าเป็นทีม damage ที่รุนแรงอยู่นะครับผมเพราะว่าเราเน้นไปที่ควบคุมนะครับผมก็คือแบบพยายามทำให้อีกฝั่งนั้นไม่ได้ขยับครับเดี๋ยวอีกสักทีมหนึ่งแล้วกันครับผมสิบเอ็ดล้านเป็นโดฟามิงโก้สองตัวชัปเปอร์สองตัวครับแล้วก็มีแครอทด้วยก็คือทีมที่เป็นแบบทีมฮิตๆตอนนี้นะครับผมเราจะมาลองสู้หน่อยครับมันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ชัปเปอร์ผมก็เล่น speed เต็มพิกัดนะครับผม ตีก่อนอย่างนี้ก็เพิ่ม speed ให้ทีมอีกครับผมโดดไม้ไปหนึ่งตัวติดสองตัวเองเหรอเรียบร้อยครับคูซันแรงจัดแช่แข็งไปอีกสามครับทุกคนโหอย่างเวอร์วังอลังการสุ่ม stun ไปอีก โอ้โหพ่นเข้าให้ครับแต่ว่าให้แครอทเขาอย่างอึด เกินไปผมว่าทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเล่นนะครับผมตาลุงเลลี่นี่ก็บางบางเกมก็ไม่มีความหมายเลยนะครับผมเพราะว่าเหมือนเกมเนี้ยถ้าแบบซาโบเราพ่นหายไปเลือดของตาลุงไม่ลดก็จบครับแต่ว่าก็มีกันไว้ดีกว่านะครับทุกคนเผื่อว่าฝั่งเขาแบบ speed อาจจะเร็วกว่าเปิดมาที่เลลี่เราก็เป็นแบบแช่เขาไว้แล้วก็จะได้สวนกลับได้นั่นเองเนาะก็เป็นการแก้เล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าซาโบตัวเดียวก็สามารถที่จะแบกไหวอยู่แล้วนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมกว่าจะได้คลิปแบบตัวละครเทพๆเต็มๆออกมาแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับผมเป็นคุณนายนั่นเองก็คือเป็นพี่ที่เล่นเกมกันมานะครับผมตอนนี้ก็ไปลุยอีกเกมหนึ่งด้วยกันอยู่ก็น่าจะได้แบบใช้รหัสของพี่เขายาวๆครับผมส่วนตัวผมเป็นคนที่ดวงเกลือนั่นเองนะครับทุกคนยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับที่มาช่วยแบบสนับสนุนให้ทำคลิปได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนเพื่อนๆทุกคนครับคนไหนที่ดูแล้วชอบใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะมีโค้ดมาใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ